นี่รถตู้ก็เลยผ่านมันเลยตู้ลงไปแล้ว
อันดึงตะไคร่ออกคือเลือกเดินพากันดึงออกนู่นนู่นนู่นดึงออกมันหกหลายมันหลายโหด ทางบ้านท่านดึงออกอยู่
อันพักปังนี่สีขาวกับ สี
แดงค่ะ
อันนี้ดีกว่าบ่
อันนี้สรรพคุณมันดีกว่าแม่สรรพคุณมันจะมีหลาย
อีหยังที่มันมีสีแบบว่าพวกเขาไรเบอรี่หรืออะไรมันจะมี antioxidant แบบ สารต้านอนุมูลอิสระมันสีสูงค่ะ
สี เขียวสีม่วงเนาะ
คันนั้นเป็นสีม่วงก็โอเคเนาะ
พวกมันจะมี
เออ
มีพวก
นาราคันนี้ก็ให้แม่เต็มที่
เนี่ยแม่ดูเนี่ย อันนี้ก็อย่างดีเลยนะแม่ดมดูเหมือนอยู่ต่างประเทศที่เรากินน่ะ
ใช่
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
red ไอบาซิลอะไรนะ
ที่มันกินกับอันนั้นนะอาหารฝรั่งอ่ะนะ
มาพวกเขาผัดใบใหญ่เลย
บอกคะ
ใหญ่อยู่แต่ว่ามันคนละพันธุ์คือดินบ้านเขามัน
บ้านเฮามัน
อุดมสมบูรณ์น่ะ
เอาเม็ดจากเขานั่นแหละแต่มาปลูกบ้านเฮา
ดินเขามันงามเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ได้เม็ดอันนั้นมาแตงลูกเริ่มเท่าเดี๋ยวพี่เอามาให้
เอาไว้ไหนบอกคะ
บอกเอามาตะผุนได้
บอก
จ้าใหญ่มากแม่อยู่ไหนอะแม่เอาไว้ไหน
โอ้โห
กับมาลงนี่อีหยังแปลกๆนั่นมาลงในสวน
ลูกจะลูกบักแตงกลัวนะแม่เนาะ
เดี๋ยวข่อยลักเอามา
เอาไว้แม่
บอกไปแต่งาน
อันเอามาแต่ทางคุณเอามาได้เรียกลูกว่าเอามาได้คันเอา
สีม่วง
เอามาเข้าประเทศ กับไหนนะ
พี่เอาอันนี้ออกบ่ล่ะนะมันหลายผลบ่ บอกได้ไหม
อันนี้ก็จะเป็นโหระพา
บอกให้มันเป็นส่วนย้อนกันนะครับ มันจะง่าย
มันงามนะมันเก็บงานแล้วบ้านนี้อันสีม่วงนี่มันกินได้บ่ตะไคร้อันนี้บ่ได้มันบ่
บ่ครับเป็นไรยุ่งครับ เจ็บปวด
ไรยุงไรแมลงไรงู
ครับพวกเจ็บปวดเป็นยังไงครับ แล้วก็ม่วน
อันเรื่องของเรื่องเนาะ หนูก็บ่ฮู้ดอกเขาบอกเอามาปลูกหนูก็เลยปลูกบ้านนี้งูบ่เข้ามาเลยเด้เมื่อหลังอื่นมันแล่นเขาเบิดว่าซั่นก็ว่าแต่ว่านี้บ่เข้าจ้ะ อุ้ยเสียงหน่อยเจ้าเอ้ยแต่ไปขุดแม่งจะจีดีแท้
บ่ต้องกดเห็นตะไคร้กินครับ
พี่นี่ไงเดี๋ยวนี้
ไม่สวยมาก
คือบ่แบ่งส่วนเป็นตะไคร้กินนั่นเองผมเบิ่งแหละที่ยังบ่เห็นตะไคร้
มันบ่เป็นระเบียบใช่ นี่แหละหนูจะได้ความรู้จากพี่นี่แหละช่วยแนะนำหนูหน่อย
เอาบอที่เกษตรเฮาสิมาเอามือบ้าน
เอาตะไคร้นี่ออกไว้เอาตะไคร้กินมาลง
มาเอามือเท่านึงมาแทนนั่งเฮ็ดให้เท่านึงก่อนนะเอามือ
มาบอมาบอทีมเกษตร
มาไหมมาไหม
มาเอามือเท่านึงมา
เป็นโซนเพื่อแบ่งให้มันเป็นโซนโซนนี้จากนี้ไปนี่เป็นตะไคร้หอม
จ้าอาย
จากนี้อาจจะเป็น ผักอันนี้
เอาบอพี่อ้อถ้าสิจัดแปลงเนี่ยสิมาเอามือให้
เอาเลยจ้ะ
อันนี้เราลงของผม
เดี๋ยวถามทีมงานก่อนเอาวะคะหมายถึงว่าเพิ่นอนุญาตให้ปั๊มแปลงเลย
อย่างก็
เอามานี่ใกล้ๆกันต้น
มันขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านนะครับมันเป็นเจ้าของโอเคเขา
โอเคอ่ะโอเค
เนาะเขากับมาจังมือมาแบบหมายถึงว่ามาปั๊มแปลงให้เราว่า
เดี๋ยวคุณบอกมาเมื่อไรล่ะเขามาโหลดครับ
เอาโลดไปคือบ่ได้เงาก็สิไล่สดให้เจ้า คนก็สิหลายได้บ้านเมื่อวานที่ไล่สดคน200,000กว่า
ใช่ค่ะเยอะขนาดนั้น
ชุดนี้ลงตั้ง3 ถุงเอาสองเออที่สองแต่ว่าหมู่บ้านนี่มันคือเล่นกัน
คือดกเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้ดกกับบ่
ลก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 เขาก็ลกไปลกลอยเลย
โอ้ย
ครับผม
นี่ลบนี่ก็สิลบไม่ถูก
เออถูก
เดี๋ยวฟังคุณจะเอาตะไคร้กินมาลงค่ะ
มาเนี่ย บักนาวหนูน่ะนะที่แรกหนูซื้อมามันมีหน่วยได้ซื้ออยู่งานเกษตรเนี่ยแต่ตอนนี้หน่วยมันหล่นมันเป็นอย่าง
เขาตอนไงคะ
แม่นบอก
เขาถอนงานเป็นธรรมดาปกติครับเป็นไงก็ดีครับมันถึงนี้หน่อย
อันนี้กินได้ป่ะนี่
ต้องเสียเวลา
ได้ค่ะคุณพี่ แต่ก่อนดอกที่มองเต็มหนูเอาออกหนูอันนั้นก็อีแม่ได้ปลูกไว้นะนึกว่าดินเขาไปปลูกได้บ่นึกว่า ค่ะเอาออกไปค่ะ
เอาอยู่
เอาไปโลดได้ นั่นมองนึงหนูเอามาไป
เดี๋ยวจะหาถุงใส่เพราะผมเดี๋ยว
ไปล้างรถไปล้างรถ
เอาไว้หันก่อน เอาไว้ก่อนแล้วที่จะก่อนเลย
เอาบ้านไปก็ได้ ทำไรก็ต้องให้ถุงไปเดี๋ยวมันจัดการ เดี๋ยวแม่จะจัดการนะไปก็ได้ เออเดี๋ยวมันจัดการดอก
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่นเมียนเดี๋ยวเพิ่นเมียน
ดอกไม้มันหลายผลเท่าเตาออกบ่นึกว่าเนี่ย
เดี๋ยวแต่ห้องเดี๋ยวห้องจะมีความสวยความงาม
เราจำมันเป็นอะไรที่มันแนะนำ
ไปหาใครมาแต่ใส่เนี่ย แน่นอนอยู่
มือพ่อ เอาอย่าง
เอานั่งตัวเบิ่ง
มันสวย
เขาก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นด้วยไงหมายถึงว่าไปปลูก
รถจะไปทางไหนเอาทำไมไปทางไหนเพื่อน
เอาไปไว้ทางไหนอ่ะเป็นไรนาสวนผสมหรือว่า
ดอกไม้ต้นนี้มันหอยแบบนั้นได้ไหมคะ
ได้
หอยได้
ได้ค่ะ
หน้าบ้านนี่บอกเหรอคะ
หน้าบ้านมีแต่หิน
เอาปลูกแล้วบ่น่ะ
ก็ปลูกไป
ต้นนี้เอาไว้ก่อนก็ได้เด้อ
เกี่ยวปลูก
เอาตะไคร้มาปลูกให้
เดี๋ยวปลูกเพิ่นมาเทื่อนึงรอบนึง
บ่ปลูก แม่งรัก
เดี๋ยวเขาเอาปลูก
ฮะ
เจ้าบ้านเพิ่นเนาะเจ้าบ้านเพิ่นปลูก
เจ้าของบ้าน
เออปลูก
เนาะ